เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนท่านไผสิซื้อกิ่งพันธุ์ฝรั่งไม่ปลูกเบิ่งคลิปนี้ซะก่อนครับอย่าเพิ่งซื้อครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับพ้อกับผมครับนพบ่าวอีสานคืนถิ่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับผมก็สิมาพูดถึงเกี่ยวกับกิ่งพันธุ์ฝรั่งนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันก็สิมีการหลอกขายกิ่งพันธุ์กันหลายนะครับบางคนสั่งซื้อเพิ่นบอกว่าเป็นหงเปาสือใส่แดงแต่ว่าเอามาแล้วมันบ่แม่นมัน พอปลูกไปปลูกมาเอ้ากลายเป็นใส่ขาวกลายเป็นกิมจูหรือว่ากลายเป็นฝรั่งขี้นกไปนะครับ บางทีก็มีพวกใบม่วงๆนะครับช่วงนี้กำลังนิยมกันก็คือพวกแดงอโยธยาเบอร์สามนะครับซื้อมาแล้ว ใบแหลมๆสวยๆกลายเป็นทับทิมสยามไปนะครับ เพื่อว่าให้เป็นการเสียเวลาในการปลูกนะครับ เขาก็ ควรจะมีความรู้เบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับลักษณะภายนอกเกี่ยวกับพวกลักษณะของใบนะครับเพื่อว่าสิได้บ่ถูกเขาว่าขายเนาะครับเนาะ ผมก็สิมาพาทุกท่านเบิ่งนะครับว่าใบฝรั่งแต่ละสายพันธุ์มันแตกต่างกันจังไดครับก็สิ เบิ่งเอาเป็นสายพันธุ์ที่นิยมปลูกกันหลายนะครับแล้วก็สายพันธุ์ที่เขามัก เอามาตัวขายกันได้หลายนะครับอันดับแรกที่สิพาเบิ่งก็คือ หงเปาสือเนาะครับ ครับสำหรับฝรั่งหงเปาสือนี่ ตามที่อยู่ในเพจครับมีคนถูกเขาตัวขายหลายอีหลีครับบางคนก็มาโพสต์นะครับ มาโพสต์ถามนะครับ นี่ผมก็สิได้พามาเบิ่งใบครับ นี่ครับ หงเปาสือนี่ครับเป็นฝรั่งสายพันธุ์หนักนะครับ ลักษณะใบนี้เขาจะใหญ่นะครับใหญ่กลมมุ่นนะครับ ใบใหญ่ใบหนานะครับ สังเกตได้ง่ายนะครับใบหงเปาสือนี่ครับ สิ่งที่สังเกตได้ง่ายๆชัดๆก็คือปลายใบครับปลายใบจะกลมมุ่นนะครับฝรั่งหงเปาสือปลายใบกลมมุ่น นะครับเพราะว่าใบสียาวหรือใบสีสั้นนะครับบางอันก็สิมีแบบ ใบยาวๆแต่ว่า สิ่งที่สำคัญที่เราเบิ่งก็คือว่า ตรงปลายครับตรงปลายเขาจะกลมกลมมุ่นนะครับนี่ครับ อย่างเป็นเส้นนะครับถึงใบจะเบิ่งยาวๆแต่ว่ามาเบิ่งมัดนี่ครับ กลมมนนะครับ ครับ นี่คือใบฝรั่งหงเปาสือนะครับ คันไผสั่งซื้อมาล่ะเป็นใบน้อยๆแหลมๆนะบ่แม่นนะครับ นี่ครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ซึ่งมีความเป็นเอกลักษณ์อยู่นะครับฝรั่งหงเปาสือ ใบจะใหญ่ นี่ครับ เบิ่งง่ายๆนะครับบางทีเห็นใบยาวๆจังซี่แต่ว่าเราก็มาเบิ่งนี่ครับ ตรงกลมมุ่นแบบนี้นะครับถึงจะแม่นหงเปาสือ สายพันธุ์ต่อมาที่ผมสิพามาเบิ่งก็คือเฟิ่นหงเมนะครับหรือว่าน้ำผึ้งสีชมพูนะครับ เฟิ่นหงเมสิมีอยู่สองทรงนะครับคือทรงหยดน้ำกับทรงกลมนะครับมีอยู่สองแบบ นะครับมันเป็นทรง หยดน้ำนะครับ ใบเขาก็สีเรียวๆยาวๆครับ นี่ครับลักษณะ ด้านหลังก็สิประมาณนี้ครับ นะครับ สังเกตทรงหยดน้ำนะครับ ขอบใบเขาสีแบบค่อนข้างจะตรงนะครับ นะครับเงี้ยวเงี้ยว นี่คือทรงหยดน้ำนะครับ เนี่ยบานนี้ครับว่าเบิ่งเฟิร์นเขามีทรงกลมนะครับนี่ครับ ใบเขาจะขอบใบมันจะเบิ่งแบบเป็นคลื่นนะครับ เป็นคลื่นเป็นคลื่นนะครับ นี่คือเฟิร์นหงหมี่ทรงกลมนะครับ แต่ว่าเฟิร์นหงหมี่นี่ก็บ่ค่อยมีการหลอกขายปานใดหรอกครับแต่ว่าก็ถ่ายให้เบิ่งนะครับ เพื่อเพื่อจะได้รู้ไว้นะครับว่าลักษณะใบของเฟิร์นเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งเฟิร์นกับเอ่อหงจวนเสือนี่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากครับเดี๋ยวต่อไปเราก็ไปเบิ่ง เอ่อหงจวนเสือกันครับ ครับสำหรับหงจวนเสือนี่ก็สิมีสองทรงกันนะครับคือทรงหยดน้ำกับทรงกลมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหงจวนสือทรงหยดน้ำนะครับ หงจวนสือนี่เป็นสายพันธุ์ที่ดกครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังได้รับความนิยมนะครับ เดี๋ยวเบิ่งลักษณะของใบหงจวนสือทรงหยดน้ำกันครับนะครับ ใบคล้ายๆกับเฟิร์นนะครับ คือทรงหยดน้ำส่วนมากคือขอบใบเขาจะ ค่อนข้างเรียบนะครับ ลักษณะนี่ก็แทบคล้ายๆกับเฟิร์นนะครับแยกออกจากกันยากนะครับนะครับ สำหรับลักษณะภายนอกนะครับ นะครับหลังใบ อันนี้ผมสิบ่ได้เว้าถึงเนื้อสัมผัสหรือว่ารสชาตินะเพราะว่าอันนี้สิมาเว้าเกี่ยวกับ การสังเกตเบื้องต้นนะครับในการซื้อสายพันธุ์มาปลูกนะครับเนาะ ซึ่งเราก็จะบ่ได้เห็นผลเขาอยู่แล้วแต่เห็นแค่ต้นแค่ใบนะครับ นะครับ ผมจนซื้อทรงหยดน้ำนะครับ หลังใบนี่ก็สิชัดเจนนะครับ จับเบิ่งนี่แบบว่า มีความโน่นสูงนะครับ นะครับต่อไปจะไปเบิ่งเอ่อ หงจวนสือทรงกลมครับ ครับสำหรับหงจวนสือทรงกลมนะครับ ลักษณะใบของเขาก็จะคล้ายๆกับเฟินหงหมี่ทรงกลมเหมือนกันครับคือ ใบเรียวยาวนะครับขอบใบนี่จะเป็นคริ้วๆนะครับเป็นยักษ์ๆนะครับเห็นได้ชัดเจนนะครับ หลังใบก็จะเป็นเส้นแบบ มีความชัดครับ นี่ครับ นี่คือ หงจวนสือทรงกลมครับ ซึ่งสายพันธุ์นี้ผมว่า น่าปลูกมากครับหงจวนสือทรงกลมนี่ครับเพราะว่าเขาจะ ค่อนข้างดกนะครับดกมากนี่ผมก็บ่ทันเอาลูกมันได้ครับผมก็จะเด็ดถิ่ม รสชาตินี่ก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับนี่ครับ เรื่องเนื้อสัมผัสนี่ สิแน่นกว่าหงเปาสือนะครับแต่ว่าหงเปาสือนี่เขาจะมีความ ฟูฉ่ำน้ำกว่านะครับคันใครชอบแบบเนื้อฟูๆฉ่ำน้ำนี่ต้องหงเปาสือนะครับแต่ว่า ก็บ่ต่างกันหลายหรอกครับ แต่ว่าข้อที่ต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือ พันธุ์นี่เขาเมล็ดจะหลายกว่านะครับหลายกว่าหงเปาสืออยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่ารุ่นนั่งรุ่นแรกๆนี่อาจจะ หลายแน่อยู่แต่ว่า พอเขาอายุโตขึ้นนั้นเมล็ดเขาบำรุงดีๆเมล็ดเขาก็จะน้อยลงครับ ล่าสุดที่ผมพาเบิ่งนะครับ เมล็ดนี่จะใกล้เคียงกับหงเปาสืออยู่ครับจะหลายกว่านิดเดียวเองครับ ครับแต่ว่าที่แตกต่างชัดๆเลยคือความดกครับ บำรุงรักษาง่ายนะครับ บ่เปลืองปุ๋ยครับพันธุ์นี้ครับ ครับสำหรับต่อมาก็สิพาไปเบิ่งฝรั่งที่กำลังนิยมกันช่วงนี้มากนะครับก็คือ ฝรั่งใบม่วงผลม่วงนะครับก็คือ แดงอโยธยาเบอร์สามครับ นี่ครับแดงอโยธยาเบอร์สามนี่ลักษณะใบนี่ คล้ายๆกับหงเปาสือครับเพียงแต่ว่าสีเขาจะเป็นออก สีม่วงเนาะครับเนาะ ปลายใบกับโค้งมุ่นคือกันเลยครับกับหงเปาสือ ใบโค้งมุ่น ใบหนาใบใหญ่นะครับ นี่ครับ ยอดนี่จะออกม่วงออกม่วงอมแดงชัดเจนนะครับ แต่ว่าใบแก่นี่จะออกเขียวๆเข้มๆนะครับออกม่วงๆจักหน่อยครับ นี่คือ แดงอโยธยาเบอร์สามนะครับเนาะ ส่วนมาก ก็จะถูกหลอกขายเป็นพันธุ์ทับทิมสยามนะครับคือใบ น้อยๆแหลมๆสีม่วงครับมาบอกว่าเป็นอโยธยาสามนะครับถึงเขาต้องระวังไว้ครับ มีล่าสื่อก็ต้องขอเบิ่งก่อนนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะมีราคาแพงนะครับสำหรับอโยธยาเบอร์สามเนี่ยครับ ช่วงนี้ก็กำลังฮิตกันครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับสำหรับ ฝรั่งใบสีม่วงผลม่วงที่นิยมกันก็คือ อ่าศรีสะเกษนะครับ จะมีเบอร์สองเบอร์สามนะครับแต่ว่าที่ผมนี่คือเบอร์สองนะครับ ใบเขาก็จะเป็นเรียวๆยาวๆนะครับ คล้ายๆเฟิ่นนี่ครับ คล้ายๆเฟิ่นหยดน้ำนะครับนี่ครับ นี่คือพันธุ์ศรีสะเกษนะครับเนาะ ครับสุดท้ายนะครับเข้ามาเบิ่ง ฝรั่งที่นิยมปลูกกันมากที่สุดนะครับแต่ว่าคนก็เอาไปหลอกขายเป็นสายพันธุ์ของปอซื้อนะครับนั่นก็คือฝรั่งกิมจูนะครับ โมเมนต์ กิมจูนี่เขาจะบดีนะครับแต่ว่าเขาเป็นสายพันธุ์ใส่ขาวแล้วก็ กิ่งพันธุ์เขาค่อนข้างจะมีราคาถูกนะครับเพราะว่าเขาออกมาดนนะครับ มีกิ่งพันธุ์เยอะนะครับ ก็เลยเฮ็ดออกมาในราคาที่ค่อนข้างถูกคนก็นิยมเอาไป หลอกขายเป็นหงเปาสือนะครับ นี่ครับใบเขาจะไม่ค่อยใหญ่หรอกครับ ใบน้อยๆเรียวๆนะครับ นี่คือฝรั่งกิมจูนะครับ คันไผซื้อแล้วเห็นใบน้อยๆแบบนี้นะครับ แหลมๆแบบนี้ บอกว่าเป็นหงเปาสือนี่บ่แม่นนะครับนี่คือกิมจูนะครับเนาะ นี่ครับ นี่คือฝรั่งกิมจูนะครับ เวลาเราซื้อมาเราก็เบิ่งครับ ว่า ใบมันแม่นบ่ครับ ครับวันนี้ก็เอาใบมาเปรียบเทียบให้เบิ่งชัดๆนะครับนี่ครับหงเปาสือนะครับ เวลาซื้อมานะครับ ใบต้อง สังสังเกตปลายใบตรงโค้งมุ่นนะครับใบกลมใบใหญ่ใบหนานะครับ แต่ว่าความใหญ่อาจจะน้อยใหญ่แล้วแต่ความสมบูรณ์ของต้นนะครับ แต่ว่า นี่ครับ ขอบปลายใบโค้งมนนะครับ ส่วนกิมจูนี่ครับใบกับบ่ใหญ่หรอกครับน้อยน้ำแหลมนี่ครับ นี่คือฝรั่งกิมจูนะครับ ซึ่งก็คล้ายๆกับซุยมีนะครับเบิ่งบ่ออกหรอกครับซุยมีกับกิมจูถ้าเบิ่งใบคือกันเป๊ะ ครับ เวลาท่านซื้อท่านต้องสังเกตตัวนี้นะครับ อ่าซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีการอ่าหลอกขายกันเยอะที่สุดนะครับ นี่ครับ อโยธยาเบอร์สามครับ อันนี้คือใบค่อนใกล้แก่แล้วครับก็สีสีประมาณนี้ แต่ว่าคันเป็นยอดเขาสิออกม่วงออกม่วงแดงเลยครับ ซึ่งลักษณะใบจะคือกันแล้วครับกับหงเปาซื้อครับ คือใบใหญ่ใบหนาแล้วก็ขอบใบปลายใบโค้งมุ่นคือกันครับนี่ครับ นี่คือ อ่าอโยธยาเบอร์สามนะครับ คันเป็นใบสีม่วงแต่ว่ายาวๆแหลมๆนี่จะบ่แม่นอโยธยาสามนะครับ แต่ว่าที่ส่วนมากที่เขามาหลอกขายเป็นอโยธยาเบอร์สามจะเป็นทับทิมสยามนะครับใบเขาจะ เรียวๆแหลมๆครับ ซึ่งมันจะบอกจะบอกคือกันเลยครับ หงจนซื้อทรงกลมนะครับนี่ครับ ใบเขาจะอ่า ยาวๆเรียวๆนะครับ ต้นทรงกลมนี่ก็สีขอบใบนี่สีเป็นหยักๆนะครับเป็นคืนๆแต่ว่าทรงหยดน้ำนี่ครับใบขอบใบค่อนข้างค่อนข้างตรงนะครับ นี่ครับ นี่คือ หงชวนสือทรงหยดน้ำหงชวนสือทรงกลมนะครับ ซึ่งมันจะคล้ายๆกับอ่าเฟิ่นมากเลยครับ นี่ครับ เฟิ่นเฟิ่นกลมเฟิ่นกลมนี่คือขอบใบก็สีเป็นคืนๆเหมือนกันครับ เฟิ่นหยดน้ำนี่ขอบใบก็เรียบๆแต่ว่าเฟิ่นครับ เฟิ่นหงมีกับหงจวนสือนี่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันครับ นะครับ หลังใบก็ แยกแยกออกยากครับ แต่ว่า ส่วนมากสายพันธุ์นี่ก็บ่ค่อย เอ่อมีการหลอกขายกันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็เบิ่งไว้ครับนี่ครับ หงจดซื้อตอนนี้ก็กำลังนิยมนะครับ เพราะว่าเขาเป็นสายพันธุ์ที่ดกแล้วก็เมล็ดก็ จะน้อย ครับ แต่ว่าก็สิหลายกว่าหงเปาซื้อแค่ นิดเดียวครับ เพราะอายุเอ่อเขามากขึ้นนะครับ เม็ดเม็ดก็จะน้อยลงนะครับสำหรับหงจนซื้อ อ่าทรงกลมนะครับ แต่ว่าทรงหยดน้ำนี่เม็ดเม็ดหลายกว่าอยู่ครับ ใครอยากได้บักซีดาที่แบบว่า ใกล้เคียงกับหงเปาสือนะครับ แต่ว่า ดูแลง่ายลูกรกนี่ก็ แนะนำหงจวนทรงกลมนะครับ จะใกล้เคียงกว่านะครับ ก็เลือกเบิ่งครับไผสิปลูกพันธุ์ใด นะครับ เบิ่งเริ่มต้นนะครับ แต่ว่าที่สำคัญก็คือนี่แหละครับหงเปาสือนี่นะครับ มีคนบอกซื้อฝรั่งใส่แดงมากลายเป็นใส่ขาวนี่ครับนี่ครับเบิ่งเลยครับใบ พันธุ์อื่นก็บ่ค่อยมีปัญหาปานใด แล้วก็นี่ครับอยุธยาเบอร์สามในช่วงนี้ก็มีการหลอกหลอกหลายอยู่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ที่รับชม เพื่อว่าบางท่านอาจจะบอก เป็นมือใหม่ในการปลูกฝรั่งนะครับเพราะอะไรเป็นจุดสังเกตเอ่อเริ่มต้นนะครับ จุดสังเกตเริ่มต้นในการแยกว่า ฝรั่งแต่ละสายพันธุ์นี่มีลักษณะทางกายภาพเป็นแบบใดนะครับเนาะ ว่าเราซื้อมาบางทีก็เบิ่งใบไปก่อนนะครับ เบิ่งที่มันจุดที่มันสังเกตได้ง่ายๆก่อนนะครับ ส่วนสายพันธุ์ฝรั่งเนี่ยมันก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ พวกใบกลมนี่ก็นอกจากของปอซื้อแล้วก็สิมีพันธุ์อื่นอีกที่แตกออกมาครับ แต่ว่าที่หลักๆที่เขาปลูกกันก็คือของปอซื้อนี่แหละครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ